ครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลชลบุรี รวมพลสายกินเมนูฟินๆดีต่อใจเดียวมีของอร่อยมากกว่า
งาน
100 เมนู มีหมดทั้งของคาวของหวานของฝากของกินเล่น เขาจัด ณ ลานกิจกรรมเซ็นทรัลชลบุรีชั้น 1 เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 สิงหา 2568 นี้นะ และหนึ่งร้านที่ไม่อยากให้พลาดกันเลยคือร้านเอกอร่อย เขาขายเป็นเครื่องแกงใต้ต้นตำรับจากนครศรีธรรมราช ถ้าอยากทำเมนูใต้ที่นี่มีเครื่องแกงให้ครบ มีเครื่องแกงสำเร็จรูปที่เอาไปเพิ่มวัตถุดิบก็อร่อยแล้ว กะปิกุ้งเคยไตปลาแห้งหรือน้ำพริกต่างๆเขาขนมาหมด มีทั้งแบบกระปุกและซื้อชั่งกิโลที่หน้าร้าน อยากรู้รสชาติตัวไหนว่าเป็นยังไงเขาก็มีจุดให้ชิม เราแนะนำน้ำพริกเคยเครื่องและไตปลาแห้ง เอาไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆกินคู่กับผักสดคืออร่อยมากๆเลย และนอกจากเครื่องแกงและน้ำพริกต่างๆแล้ว ที่ร้านเขายังมีแกงไตปลาเครื่องแน่นๆชิ้นปลาใหญ่ๆ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวที่รสชาติถูกต้องมากๆ น้ำแกงสีเหลืองข้นจัดจ้านเปรี้ยวนำ ใครชอบกินเผ็ดแนะนำเป็นแกงคั่วกระดูกหมู และยังมีเมนูอร่อยอย่างหมูผัดกะปิสะตอ ผัดได้ถึงเครื่องแกงเข้ากับสะตอมันๆเลย ตัวกับข้าวเขาจะขายเริ่มต้นที่ 70 บาท และเขายังมีแบบราดข้าวพร้อมทาน อันนี้เริ่มต้นแค่ 60 บาท ราคาขึ้นอยู่กับของที่เราเลือกนะ อย่างถ้วยเนี่ยเป็นแกงส้มกับน้ำพริกตาแดง ผักสดเราหยิบจากที่หน้าร้านเลย น้ำพริกคือเผ็ดเด็ดมากสะใจ อร่อยง่ายๆกินกับข้าวสวยร้อนๆและผักก็คือที่สุดแล้ว และกับข้าวเมนูอื่นๆรสชาติก็ดี ได้กลิ่นอายและรสชาติเครื่องแกงแบบใต้ๆ ใครชอบกินแกงใต้เราแนะนำเลยไม่ผิดหวังกันแน่นอน ดูสิเราติดใจจนซื้อกลับบ้านเพียบเลย ใครมาเดินหาของอร่อยกินที่งานครัวคุณต๋อยก็อย่าลืมร้านเอกอร่อยกันนะ เนี่ยมาบอกพิกัดร้านอร่อยแล้ววันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและมากันได้เลยที่งานครัวคุณต๋อย